ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วันนี้พวกเรานะคะ ได้รับเกียรติจากพี่ปรีชาให้มา ให้มานั่งเรือ Smile Riverside นะคะของพี่ปรีชาที่เป็นรุ่นพี่โลจิสติกรุ่นหนึ่งนะคะ
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
เย้ดูค่ะดูค่ะสบาย
ครับครับ
ครับวันนี้เราอยู่ที่
อุ้ยวันนี้เราวันนี้เราจะได้มาเที่ยวตรงนี้
พวกเราอยู่ที่ท่าเรือวัดกัลยาณมิตรนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูเรือนะครับของพี่ปรีชากันเลยนะครับเป็นเรือพัทระทรานสปอร์ตนะครับ Smile Riverside นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเชิญพี่ปรีชาเลยนะครับก็กำลังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในเรือแล้วนะครับเดี๋ยวตามพวกเรามาเลยครับผม
ค่ะ ตามมาเลยนะ
เดี๋ยวเชิญ
ครับเชิญครับ
คะ
พี่ปรีชานำเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เรือลำใหญ่มากเลยค่ะ
ก็
อ่า
ด้านนี้ก็เป็นเป็นด้านล่างของเรือดูดูจุดจุด
อันนี้ ค่ะ ดูดูจุดจุดถ่ายรูป
จุด อ่าจุดเซลฟี่ก่อนนะครับ
อ่าจุดเซลฟี่ถ้าใครมาก็ต้องมาเจอตรงนี้นะคะ
อ่าจุดเซลฟี่ Smile Riverside ยินดีต้อนรับครับ
ข้างในก็บรรยากาศหรูหรามากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีพาไปล่องเรือกันนะครับผม
ครับ
ค่ะงั้นพี่ปรีชานำเลยค่ะ
ด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นห้องแอร์นะฮะเป็นตรงนี้เป็นห้องแอร์ก็จะรับแขกได้ ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะฮะได้สบายๆนะครับเป็นบรรยากาศห้องแอร์แล้วก็
วันวันนี้วันนี้มีมีเอ่อ มีรับแขกต้อนรับแขก วี ไอ พี เหรอคะพี่
ครับครับ
วันนี้ก็จะมีบุฟเฟ่ต์นะคะปกติแล้วพี่ก็มีบุฟเฟ่ต์แบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับทั้งสองลายนะข้างบนชั้นบนชั้นล่างข้างล่างเป็นห้องแอร์นะครับแต่ด้านบนก็จะเป็น open นะครับ
ข้างในก็บรรยากาศโอ้โหวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับเห็น แม่น้ำ เจ้าพระยานะครับอยู่สองข้างทางเลยทีเดียวนะครับ
ตะกี้ตะกี้เราเราเห็นอาหารเล็กๆนะคะรู้สึกน่ากินมากเลยค่ะ
หิวยังครับพี่แบงค์
ก็เออ <laughs> ก็หน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่ายังไงก็พาชมเรือก่อนนะคะดู การนั่งนะคะก็ วันนี้อาจจะมีอาจจะมี มีกิจกรรมของอีกที่หนึ่งนะคะเข้ามาเพราะนั้นเนี่ยการการจัดโต๊ะก็จะเป็นก็จะเป็นถี่นิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าเป็นปกติเราไม่ได้จัดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้จัดอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นกรณีพิเศษนะฮะที่จัดเป็นโต๊ะกลมครับ
ใช่ อันนี้กรณีพิเศษที่เขาเขาจัดเหมาเหมา
เขาต้องการอย่างนี้ครับครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าต้องการอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้ามานะคะเราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ที่สวยกว่านี้นะคะจะนั่งแบบไม่แออัดนะคะ
ใช่ครับครับ
อ่าแล้วงั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่ปรีชา
ผมว่าเราเดินเดี๋ยวเราเดินออกจากตรงนี้ขึ้นหัวเรือเลยนะฮะชมรอบสองด้าน
อ่า พี่แล้วก็ตรงนี้อะคะตรงนี้เหมือนกับ
นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้าเวทีฮะด้านหน้าเวที
อ่าที่ ถ้าถ้ามันถ้ามาจัดอย่างเงี้ยก็ต้องมีนักร้องให้เหรอคะพี่
มีครับเรามีนักร้องมีการแสดงโชว์ให้ชม
รวมไปกับค่าอาหารและเครื่องดื่ม
นะครับ ครับรวม รวมหมดฮะอันนี้เป็น
โอ้
entertain เลยครับ
โหน่า น่าสนนะคะถ้าใครสนใจมาได้เลยค่ะอ่ะพี่พานำขึ้นข้างบนเลยค่ะ
ครับครับ หัวเรือนี่จะออกได้สองข้างนะฮะซ้ายขวา
ค่ะค่ะ
ครับซ้ายขวาแล้วก็
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกกันแล้วนะครับ ก็วันนี้ อยู่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ ก็บรรยากาศกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเชิญไปดูด้านบนกันเลยนะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ
ใครอยากจะมากินอาหารชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ช่วงเวลาแบบนี้แดดร่มลมตกอากาศดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศตอนนี้น้ำเยอะพอสมควรแต่ ยัง ยังมีเสน่ห์มากค่ะนะคะพี่ รู้สึกแบบเออเย็นสบายมาก
ถ้าไม่ถ้าช่วงเขาเรียกอะไรนะเอ่อปลายฝนต้นหนาว
ครับ
ครับอากาศจะดีมากครับ
เออ แล้วก็ตอนนี้ก็แดดร่มลมตก แล้วพี่เนี่ยเริ่มเริ่มที่จะให้คนล่องเรือเนี่ยเวลาไหนอะคะพี่
จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ย เราจะให้ไปลงที่ไอคอนสยามประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม
นะครับทุ่มหนึ่งออกเรือแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าไปไปออกเรือที่โน่นไอคอนสยาม
ครับ ครับครับ
แล้วแล้ว
แต่วันนี้วันนี้เป็นงานเหมาก็ออกที่นี่ได้เลย
อ๋อ
แล้วแล้วแต่ครับเพราะที่นี่ก็ที่จอดรถแล้วนะ
ปกตินะคะ ปกติเราจะขึ้นเนี่ยเราไปขึ้นที่ไอคอนนะคะ
ครับ
แล้วพอกินอะไรเสร็จปุ๊บก็เข้าช็อปต่อได้ที่ไอคอนค่ะ เป็นอะไรที่สะดวกมากเลยค่ะ
หรือก่อนลงเรือก็ได้
ถ้าใครชอบบรรยากาศนะครับ ก็เชิญด้านบนของเรือเลยนะครับ
ครับ ตรง ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่ที่จะเป็นเวที
เนี่ยค่ะ
เวทีทางทางด้านบน
พี่พี่พี่มานี่พี่มานี่
ครับ
หันมานี่กล้องตาม
แต่พอดีก็กลัวฝนตกเลยปิดไว้ก่อน
อ๋อ
ครับ
มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่บอกว่าอ่าไม่ใช่ว่ามีเฉพาะด้านล่างนะคะ
ครับ
ข้างบนก็จะมี entertain ให้ด้วยอะค่ะ
ครับ
ครับ ก็จะมีการแสดงนะครับ มีนักร้องนะครับ เป็นชื่นชมไปกับบรรยากาศข้างทางนะครับ ที่มีแม่น้ำแล้วก็บ้านเรือนเก่าๆนะครับ
รวมไปกับค่าอาหารและเครื่องดื่มเรียบร้อยต่อหัวนะคะ ไปดูในเฟซบุ๊กของ Smile Riverside นะคะ จะมีราคาแล้วก็มี เอ่อมีบอกทุกอย่างอะค่ะ ว่าเวลาไหนขึ้นเรืออะไรยังไง จะมีรายละเอียดทุกอย่างครบใช่ไหมคะพี่
ครับครับครบฮะนี่
อ่า
ครับเดี๋ยวเราลงไปเดินด้านด้านด้านนี้ได้เลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ปรีชาต่อเลยครับ
อ่ะ
ข้างบนเนี่ยเรารับแขกได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบท่าน ครับ
ข้างบนรับแขกได้ประมาณ
สองร้อยห้าสิบท่าน
สองร้อยห้าสิบท่านนะคะ
คือรวมถ้าจัดกันแบบฟูลเลยก็ สี่ร้อยแต่ถ้าเอาสบายๆเนี่ยสามร้อยจะดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังของ
พี่ก็บอกว่าเรือลำนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยสามารถรับแขกได้ถึง สี่ร้อย แต่ถ้าสบายๆแค่ สามร้อยพอค่ะ ดูดูที่จัดนะคะ
ก็จะมีลายบุฟเฟ่ต์ทั้งข้างบนข้างล่างเลย
นี่นะครับอาหารถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ อาหารไทยอาหารฝรั่งซีฟู้ดนะครับ
ยังไม่ออกยังไม่ออก
รับรองว่ามาใช้บริการที่นี่อิ่มและอร่อยแน่นอนเลยครับ
ยังไม่ถึงเวลา
รวมถึงบรรยากาศนี่โอ้โหอลังการมากเลยนะครับ
ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ตามลิงก์นะคะ สามารถไอ้นี่ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็สั่งสั่งต่างหาก
อ่า
คือจริงๆเวลาขึ้น
คือเครื่องดื่มเนี่ยถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยจะสั่งต่างหากนะคะ จะมี
ขึ้นขึ้นเรือเราจะมี soft drink ให้ตลอดครับ
อันนี้จะเป็นจุดบาร์นะครับที่บริการเครื่องดื่มนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ถ้าใครอยากมาใช้บริการก็เชิญได้เลยนะครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศของเรือลำนี้ ทุกคนควรมานะคะน้องๆโลจิสติก รามคำแหงนะคะพี่ปีชาบอกว่าถ้ามาเนี่ยพี่ปีชามีส่วนลดให้ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
พี่ปีชาเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม
ไม่ไม่อยากจะถามเองอะค่ะพี่แล้วส่วนลดเนี่ยถ้าไปซื้อใน Facebook มันก็ไม่ได้สิคะพี่แล้วจะต้องบอกยังไงอะคะถึงจะได้
คือตรงนั้นเนี่ยเรามีราคาจองเพราะราคาเนี่ยมันจะมีปรับขึ้นลงตามจังหวะของมันเหมือนกันนะ
ค่ะ
บางทีในช่วงเทศกาลเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็จะถูกอัพขึ้นไปโดยปริยาย
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยไม่เป็นไรหรอกกิ้งหาพี่ปิชาแล้วเดี๋ยว
เอา
โอ
จัดการให้
เป็นว่าสำหรับสมาคม้เราพิเศษนะครับ
ใช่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 
เดี๋ยวเราค่อยดูหน้างานกันอีกที
โลจิสติกรามของเรานะคะพี่ปีชาการันตีค่ะ โทรหาได้
นี่นะครับภายในก็กว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับถ้าใครมาก็เรียนเชิญนะครับ
สามร้อยถึงสี่ร้อย
ด้านบนเนี่ยเราจะขึ้นได้ทั้งทั้งด้านบริเวณกลางเรือและหัวเรือนะครับ
ตะกี้เราเราขึ้นตรงหัวเรือ
หัวเรือมาครับ
อ่าตอนนี้เรามีการขึ้นลงได้ตรงกลางเรือด้วยนะคะเพราะเรือลำนี้ใหญ่มากค่ะ หรือเป็นเรือที่ใหญ่ก็คิดดูแล้วกันว่าสามารถบรรทุกคนได้คือข้างบนเนี่ยสามถึงสี่ร้อยแล้วส่วนข้างล่างล่ะครับพี่ หรือว่ารวมกันหมดเลย
เออ รวมรวมแล้วเนี่ยถ้าฟูลเลยเนี่ย
เออ
ประมาณสี่ร้อยแล้วไม่เกินสี่ร้อยแต่ขนาดถ้าเอาแบบสบายๆนะสามร้อยเนี่ยเอากำลัง
อืม เออ
สบายสบายครับ
ดีกำลังดีครับ
โอเครับรองความปลอดภัยเป็นเลิศค่ะเพราะว่าเรือลำใหญ่นะคะ ระบบความปลอดภัย
เมื่อกี้เราขึ้นหัวเรือก็ลงตรงท้ายเรือ
อ่าตรงนี้เราลง
ครับ
ลงกลางเรือแล้ว
ลงลงกลางเรือ
อ่าอันนี้มาถ่าย
เดี๋ยวเราปิดปิดตรงนี้
อ่าปิดปิด เออปิด
ครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้เราได้มาชมนะครับเรือ Smile Riverside นะครับเป็นของรุ่นพี่นะครับพี่ปรีชานะครับก็เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักของเรานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเยี่ยมชมเรือในวันนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ
เข้ามาเข้ามาปิดปิดปิดขอบคุณพี่เขาหน่อย
ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Smile Riverside นะครับเป็นของรุ่นพี่ของเรานะครับสมาคมวิชาชีพโลจิสติกส์และรามคำแหงนะครับก็เดี๋ยวเรายังมีต่อยังไม่จบแค่นี้แต่เดี๋ยวให้พี่ปรีชาไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนคืนกันต่อนะครับ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่